ดูสิเราเจออะไรเนี่ยร่วมมาจากไหนโอ้ขี้ด้วยเบสขี้ออกมาแล้วเอะแอะอะแากันตรงนั้นขี้ไปแล้วสี่สวยด้วยขี้เป็ดตกมาเลยฉันต้องกินอะไรเนี่ยกินนกกินหนูกินหนอน มาจะถูกหมากินได้มันจะถูกหมากัดกินได้แอ๊แอม่อยากขึ้นไปเก็บที่รังมันยังเลยจะขึ้นได้ไงวะขึ้นไม่ได้หรอกให้พ่อบันไดมาไหมขึ้นไม่ได้ทำไมลูกมันกรอบแล้วมันหาคนตัวคนตัวใหญ่ไม่ได้คนตัวเล็กก็ไม่ได้ด้วยแม่ เจ้งสวยไหมสีสวยไหอยอยากเลี้ยงไว้ไหมแอ้หนูจะป้อนอะไรเป็นปะล่ะเอาพวกไส้เดือนอ่ะอ๋อกินไส้เดือนเลยเหรอกินมันก็จะหาไส้เดือนเม้นจะเช็คใน Google ก่อนว่านี้เขาเรียกว่านกอะไรแล้วมันต้องกินอะไรแม้ต้องไทยให้ Google ดูดิ